สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูต้นทุเรียนที่เราตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้โดนแดดสาดส่องทุกกิ่งเพื่อลดการเกิดโรคนะคะ โดยก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องไปอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนของเราเลยค่ะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าใต้ทรงพุ่มของเราเนี่ยทึบไปหรือเปล่านะคะ อย่างต้นนี้นะคะก็ได้รับการตัดแต่งแล้วค่ะ โดยเราจะเอากิ่งที่ซ้อนกันออกนะคะ เลือกกิ่งยังไงนะคะ ก็เวลาเลือกเนี่ยเราจะเลือกกิ่งให้สลับหมุนเวียนกันเหมือนเป็นขั้นบันไดนะคะ แต่ละกิ่งนะคะจะได้ไม่บังแสงกันค่ะ การที่เราแต่งกิ่งเพื่อให้ต้นเนี่ยโปร่งระบายอากาศได้ดี แล้วก็แดดส่องถึงนะคะ จะลดการเกิดโรคได้นะคะ เวลามีโรคระบาดอะไรเนี่ยเราก็จะฉีดพ่นยาได้ง่ายขึ้น การแต่งกิ่งแบบนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ส่งผลให้ได้รู้สึกว่าแต่งแล้วดีขึ้นก็คือว่า ปกติเวลาเราฉีดพ่นยาแมลงใช่ไหมคะ ช่วงแตกยอดอ่อนๆตรงปลายๆที่มันจะมีกิ่งเล็กๆเล็กๆกระจุกอยู่อะค่ะ ตรงนี้เวลาเราฉีดแล้วพวกเพลี้ย โดยเฉพาะเพลี้ยจักจั่นเนี่ยจะเหมือนกับว่าฉีดไปเท่าไหร่แล้วมันก็ยังระบาดอยู่ ยอดของเราก็ยังแบบเป็นเรียวๆไม่สวยอะค่ะ แต่งแบบนี้นะคะสามารถช่วยได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าเพลี้ยต่างๆเป็นแมลงที่หลบเก่งค่ะ เวลาเราฉีดแล้วถ้าเกิดว่าฉีดข้างนอกแต่มันมาหลบข้างในอย่างเงี้ยค่ะ สักพักหนึ่งมันก็จะออกมาทำร้ายใบอ่อนของเราต่อ พยายามตัดแต่งกิ่งที่ดูเป็นภาระมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์ของต้นนะคะออก แต่งให้ข้างในพุ่มนะคะโปร่งนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยนะคะ ถ้าเรามองดูแล้วนะคะ ใบของเราก็ยังเต็มอยู่นะคะ การทำสวนทุเรียนนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราจะต้องนำมาปรับปรุงประยุกต์ให้เหมาะกับสถานการณ์ที่เราเจอสภาพแวดล้อมของสวนเรานะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้นำลองไปประยุกต์ใช้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ